ขายกาแฟในวัย 64 ผมขาวทั้งหัวเก็บตัวเงียบอยู่บ้านนอก ศันสนีย์ นาคพงศ์ทิ้งชื่อผู้ประกาศสาวแกร่งเบอร์1ช่อง 7ขายกาแฟเลี้ยงตัว หากนึกย้อนไปเมื่อ 20 กว่าปีก่อนศันสนีย์ นาคพงศ์หรือติ๋วศันสนีย์ นาคพงศ์ชื่อนี้คงไม่มีใครในยุคนั้น ที่ไม่รู้จัก เพราะด้วยความสามารถและน้ำเสียงในการจัดรายการโทรทัศน์ที่สร้างภาพจำให้ผู้ฟังได้เป็นอย่างดี โดยในอดีตติ๋วศันสนีย์เริ่มมีชื่อเสียง จากการเป็นนักแสดงภาพยนตร์ไทย และนักร้องที่มีชื่อเสียงผลงานที่สร้างชื่ออาทิเพลงอดีตรักดอกทองกวาว ที่แต่งโดยววัชยาและเพลงคนเก่งคนดี ซึ่งประกอบละครโทรทัศน์ เรื่องทางช้างเผือกต่อมาศันสนีย์เข้าสู่วงการโทรทัศน์ เริ่มจากการเป็นผู้ประกาศรายการ และผู้ประกาศข่าวเด็ดเจ็ดสีภาคค่ำพิธีกรรายเกมโชว์นาทีทองคู่กับธรรมรัตน์นาคสุริยะ และพลากรสมสุวรรณบรรยายสารคดีโทรทัศน์ต่างๆ ผลงานที่สร้างชื่อคือรายการจดหมายเหตุกรุงศรีซึ่งช่องเจ็ดสีผลิตให้แก่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ออกอากาศในช่วงข่าวภาคค่ำควบคุมการผลิตละครเช่นพ่อไม่ทีเด็ด กระท่อมสมันน้ำตาลใกล้มดผู้ชายก็ท้องได้มัจจุราชสีน้ำพึ่งเป็นต้น ควบคุมการผลิตรายการสารคดีหนึ่งในเมืองไทย โดยเธอทำงานอยู่ในวงการนี้ประมาณ 20 ปี ในปัจจุบันนี้การเป็นผู้ประกาศข่าวเริ่มเปิดกว้างมากขึ้น แต่สำคัญเลยคือเราต้องมีการเตรียมตัวเปิดรับเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองตลอดเวลาและก้าวเดินเข้าไปหาโอกาสยังไงขอเป็นกำลังใจให้ทุกตนที่อยากก้าวมาทำงานในจุดนี้ค่ะ เริ่มรู้สึกว่าเมื่อก่อนนี้ปฏิบัติได้ในระดับหนึ่งพยายามใช้ชีวิตที่ดีแต่พอมารู้จักธรรมะมากขึ้น ก็ใช้ชีวิตเหมือนกับให้อยู่ในกรอบที่จะทำให้ชีวิตของเราดำเนินไปอย่างปกติ คือรักษาศีลให้มากที่สุด ซึ่งเขามีมาตรฐานเรื่องศีลว่าถ้าคุณทำได้ในชีวิตคุณจะเดือดร้อนน้อย ในฐานะของคนที่ศึกษาธรรมะผ่านร้อนผ่านหนาวมาครึ่งศตวรรษบวกกับประสบการณ์ทางการเมืองที่ยาวนาน